สวัสดีครับ วันนี้ช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อนำความรู้สาระดีๆมามอบให้กับเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนที่เพื่อนๆจะรับชมนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับหรือถ้าจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆก็กดสั่นกระดิ่งหรือกดติดตามที่มุมจอด้านล่างได้เลยนะครับ
Okay.
สำหรับวันนี้นะครับช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ ก็ได้นำเพื่อนๆนะครับ ออกมาเที่ยวชมนะครับ โบราณสถานอันนี้เป็นวัดครับ ตั้งอยู่ในอำเภอโพธารามนะครับ จังหวัดราชบุรีนะครับ ซึ่งเป็นวัดเก่าแก่นะครับ และมีชื่อเสียงอยู่ในอำเภอโพธารามนะครับ เพื่อนๆที่ผ่านไปผ่านมาทางอำเภอโพธารามนะครับ ก็แวะมากราบสักการะ หลวงพ่อนะครับ พระยืนปางอุ้มบาทนี่นะครับ ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็คือวัดกลางคลองข่อยนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีพระพุทธรูปยืนนะครับ ปางอุ้มบาทนะครับ นี่ครับ ประวัติก็คือสูงหกวาสองศอกนะครับ สร้างโดยสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะครับ นี่นะครับ พระพุทธรูปแปลกตาดีนะครับ และในบริเวณส่วนนี้นะครับ ด้านหลังองค์พระปางอุ้มบาทนะครับ ที่ช่างประปาฉบับบ้านๆได้พาเพื่อนๆไปกราบนมัสการแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นพระอุโบสถนะครับ มหาอุดนะครับ อันนี้เดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ จะพาเพื่อนๆเข้าไปชมนะครับ ว่าพระอุโบสถมหาอุดในด้านในมีอะไรบ้างครับ สำหรับเมื่อเราเข้ามาภายในพระอุโบสถนะครับ อันนี้เป็นพระอุโบสถนะครับ ที่อยู่ บริเวณด้านหลังของ พระพุทธรูปนะครับ ปางอุ้มบาทนะครับ ที่อยู่ด้านหน้านะครับของวัดนะครับ ที่เราได้พาเพื่อนๆนะครับ ไปกราบนมัสการมาแล้วนะครับ อันนี้นะครับก็ เป็นภายในอุโบสถนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นพระอุโบสถมหาอุดนะครับ ก็มีทางเข้าอยู่แค่ทางเดียวนะครับ ก็คือทางที่เราเข้ามานะครับ แล้วก็บริเวณ ที่เป็นซุ้ม หน้าต่างนะครับ ก็จะมีการแกะสลักเป็นปูนปั้นนะครับ รอบๆเลยครับ นี่นะครับ ก็เป็นพระ ประธานนะครับ ที่อยู่ภายในพระอุโบสถของวัดกลางคลองข่อยนี้นะครับ ก็วัดกลางคลองข่อยนะครับ โดยประวัติแล้วก็เป็นการสร้างของสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะครับ ได้เดินทางมาสร้าง วัดกลางคลองข่อยไว้นะครับ แล้วก็สร้างพระยืนปางอุ้มบาทไปด้วยนะครับ นะครับช่างประปาฉบับบ้านๆก็เข้ามาภายในอุโบสถของวัดกลางคลองข่อยครับ ซึ่งบางท่านนะครับไม่รู้ว่าเวลามากราบที่วัดกลางคลองข่อยแล้วสามารถเข้ามาชม ในพระอุโบสถมหาอุดนะครับ หลังนี้ได้นะครับ อันนี้นะครับภายในพระอุโบสถมหาอุดนะครับ ก็จะมีตู้นะครับโชว์นะครับ เครื่องปั้นนะครับ ที่เป็นการเขียนสีนะครับ โบราณนะครับ อันนี้อยู่คู่วัดกลางคลองข่อยมานะครับ ก็จะมีตู้โชว์นะครับ ภายในบริเวณพระอุโบสถมหาอุดนี้นะครับ ครับและบริเวณนี้นะครับ ด้านหลัง พระประธานนะครับ ที่เป็นพระปางอุ้มบาทนะครับ ที่ช่างประปาฉบับบ้านๆได้พาเพื่อนๆนะครับ ไปกราบนมัสการมาแล้วนะครับ นี่ครับ ต่อจากโบสถ์มหาอุดนะครับ ก็จะเป็น นี่ครับ เป็นพระอุโบสถนะครับ ที่ เป็นพระอุโบสถปัจจุบันนี้นะครับ ที่ใช้ในการประกอบพิธีทางศาสนานะครับ นี่นะครับ จะอยู่เรียงกันมาเลยนะครับ จากบริเวณพระประธานนู้นนะครับ ที่เป็นปางอุ้มบาทนะครับ ที่สมเด็จพระพุทธจารย์โตได้สร้างไว้นะครับ แล้วก็ต่อมาด้วย อุโบสถนะครับ มหาอุดนะครับ แล้วก็ เรียงมาถึงอุโบสถปัจจุบันนี้นะครับ สำหรับบริเวณนี้นะครับก็เป็นบริเวณนะครับรูปปั้น นะครับสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะครับและที่สำคัญนะครับสำหรับวัดกลางคลองข่อยนี้นะครับ ที่โด่งดังอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือพระสมเด็จวัดกลางคลองข่อยนะครับ ซึ่งถูกบรรจุไว้ภายในพระอุโบสถนะครับ ครับได้แตกกุออกมานะครับแล้วก็มีผู้ที่ต้องการเช่าบูชาเป็นจำนวนมากนะครับแต่ว่ามีปริมาณน้อยนะครับ อันนี้ก็เป็นบริเวณโดยรอบของวัดเลยนะครับเดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆจะถ่ายเพื่อนๆชมนะครับบริเวณนี้นะครับก็คือตรงเราจะเข้ามาจากด้านหน้านู้นก็ได้นะครับด้านนู้นเป็นด้านหน้าวัดนะครับจะติดกับแม่น้ำแม่กลองนะครับ ก็เข้าวัดมานะครับบริเวณตรงกลางนี้นะครับก็เป็นบริเวณที่ประดิษฐานพระพุทธรูป ยืนปางอุ้มบาทนี่นะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับก็จะเป็นพระอุโบสถ มหาอุดนะครับ ถัดไปนะครับก็จะเป็นพระอุโบสถ ที่ หลังใหม่นะครับที่ใช้ งานในปัจจุบันนะครับ สำหรับบริเวณหน้าองค์พระยืนนะครับปางอุ้มบาทนี้นะครับเราก็จะสามารถให้อาหารปลาได้นะครับ ก็จะมีเป็นบริเวณสระโดยรอบนะครับขององค์พระเลยนะครับ เพื่อนๆที่มาละนอกจากซื้อดอกไม้ธูปเทียนทองแล้วนะครับก็สามารถซื้ออาหารปลา เพื่อทำทานแก่ปลาในบริเวณสระน้ำบริเวณนี้ได้เลยนะครับ สำหรับอีกบริเวณหนึ่งนะครับ บริเวณด้านหน้านะครับของ พระยืนปางอุ้มบาทนะครับ ก็จะมีศาลาธรรมสุขใจนะครับ เพื่อนๆนะครับที่เข้ามานะครับ ภายในวัดนะครับ ก็สามารถเข้ามากราบไหว้นะครับ ภายในบริเวณนี้นะครับ ก็จะมีพระพุทธรูปนะครับ อยู่เป็นจำนวนมากเลยนะครับ เดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆจะพาเพื่อนๆเข้าไปชมนะครับ ว่า ศาลาธรรมสุขใจนี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรประดิษฐานอยู่นะครับ เมื่อเราเข้ามาในบริเวณศาลาธรรมสุขใจแล้วนะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นนะครับว่า นี่นะครับ มีพระพุทธรูปนะครับ นี่นะครับ มีหลากหลายสีเลยนะครับ ตามวันเกิดนะครับ เพื่อนๆก็สามารถมาบริจาค ใส่ในบาตรได้เลยนะครับ เพื่อนๆที่เกิดวันไหนนะครับ ก็มาทำบุญตามวันที่เพื่อนๆเกิด หรือจะทำทุกวันก็ได้นะครับ นี่นะครับสำหรับบริเวณกึ่งกลางภายในศาลานะครับ ก็จะมีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระพุทธรูปนะครับ แล้วก็เป็นพระเกจิอาจารย์นะครับ นี่นะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมนะครับ เข้า มาบริเวณวัดกลางคลองข่อยแล้วก็อย่าลืมมาที่ศาลาแห่งนี้นะครับ เพื่อกราบ บูชานะครับ พระพุทธรูปภายในศาลานี้นะครับ ซึ่งแต่เดิมนะครับ เพื่อนๆก็คงเข้าใจว่าด้านนี้เป็นหลังวัดนะครับ แต่จริงๆแล้วนะครับ วัดในสมัยโบราณนะครับ ก็ด้านหน้านะครับ จะอยู่ติดกับแม่น้ำเป็นส่วนใหญ่นะครับ พระพุทธรูปนะครับ ก็จะหันไปทางแม่น้ำนะครับ ซึ่งด้วยความเจริญที่ผ่านเข้ามานะครับ บริเวณด้านหลังวัดนะครับ ก็จะมีถนนหลวงเส้นใหญ่นะครับ ผู้ที่ไม่ทราบนะครับ ก็จะคิดว่าด้านนู้นนะครับ เป็นด้านหน้าวัดนะครับ แต่จริงๆด้านนี้นะครับ ก็เป็นด้านหน้าวัดของวัดกลางคลองข่อยครับ เราก็จะมองเห็นพระพุทธรูปยืนปางอุ้มบาทอยู่ด้านนู้นเลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ ก็ได้นำเพื่อนๆนะครับ มาเที่ยววัดกลางคลองข่อยนะครับ นะครับอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีนะครับ แล้วก็ได้ประมวลภาพภายในบริเวณวัดให้เพื่อนๆชมแล้วครับ ถ้าเพื่อนๆมีความสนใจนะครับ และผ่านมาทางอำเภอโพธารามนะครับ สามารถกด จี พี เอส ได้เลยนะครับ ก็จะนำทางมายังวัดแห่งนี้เลยนะครับ เพื่อนๆก็จะได้มากราบนมัสการนะครับ พระพุทธรูปปางอุ้มบาทนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ช่างประปาฉบับบ้านๆก็ต้องลาไปเพื่อนๆไปด้วยเวลาแต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับหรือถ้าจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆก็กดสั่นกระดิ่งหรือกดติดตามที่มุมจอด้านล่างได้เลยนะครับ ในครั้งหน้าครับช่างประปาฉบับบ้านๆจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวที่ไหนนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ